ED ศูนย์ห้า ตำบลเจริญสุข อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์
เจริญสุขตั้งอยู่ในอำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ มีระยะทางห่างจากตัวเมืองบุรีรัมย์ประมาณ ห้าสิบสี่ กิโลเมตร ใช้เวลาในการเดินทางประมาณ สี่สิบเก้า นาที
หมู่บ้านเจริญสุขได้จัดประเพณีบุญผะเหวดขึ้นในวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งบุญผะเหวดนั้นชาวบ้านเรียกกันว่าบุญเดือนสี่ เป็นประเพณีของชาวอีสานจะมีการเทศน์มหาชาติ ซึ่งถือว่าเป็นงานอันศักดิ์สิทธิ์ ผู้ใดฟังเทศน์มหาชาติจบภายในวันเดียว และบำเพ็ญคุณงามความดี จะได้อานิสงส์ไปเกิดในภพหน้า ส่วนงานพิธีบายศรีสู่ขวัญ เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อความเป็นสิริมงคล นิยมจัดทำกันในโอกาสอันเป็นมงคลต่างๆ เช่น ขึ้นบ้านใหม่ บวชนาค แต่งงาน เลื่อนยศ เลื่อนตำแหน่ง เป็นพิธีมงคลที่นิยมทำกันมากทั้งในงานเล็กน้อยภายในครอบครัว หรือจัดเป็นพิธีใหญ่โตตามฐานะ งานบุญบั้งไฟ เป็นประเพณีหนึ่งของภาคอีสานของไทยรวมไปถึงลาว โดยมีตำนานมาจากนิทานพื้นบ้านของภาคอีสานเรื่อง ผาแดงนางไอ่ ซึ่งหากหมู่บ้านใดไม่จัดงานบุญบั้งไฟบูชาฝนก็จะไม่ตกตามฤดูกาลอาจก่อให้เกิดภัยพิบัติกับหมู่บ้านได้ ช่วงเวลาของประเพณีบุญบั้งไฟคือเดือนหก พิธีการแห่ผ้าป่าของชาวบ้านตำบลเจริญสุขนั้น นับเป็นหนึ่งในวัฒนธรรมอันดีงาม ซึ่งเป็นประเพณีที่สร้างความรักและสามัคคีให้คนในชุมชน ซึ่งจะจัดขึ้นตามโอกาสต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างพุทธสถาน หรืออาคารสาธารณประโยชน์ เพื่อรวบรวมเงินปัจจัยของคนในชุมชนผ่านการหล่อหลอมจิตใจที่เป็นหนึ่งเดียวกัน ความเชื่อของคนในชุมชนเจริญสุข
เอากระดูกคือไปเลี้ยงหัวหมูซื่อๆไปเลี้ยงหัวหมูคือจังเขาเลี้ยงหัวหมูตะปูเฮานี่แหละ ไปเลี้ยงหัวหมูก็บนบานศาลกล่าวขอฟ้าขอฝนบ่ให้แล้ง เอ่อแต่ว่าเขาอังคารนี่ เขาเขากระดูกเขาจะเริ่มมาเห็นมาบ่ได้กี่ปีดอกประมาณสัก เจ็ดแปดปีนี่
วัฒนธรรมของคนในชุมชนเจริญสุข
ใส่ผ้าถุงทุกมื้อบ่จ๊ะ
อะก็บ่ทุกมื้อดอกลูก เวลาอยู่บ้านก็ใส่อยู่เวลาไปธุระทางอื่นก็ใส่กางเกง จ้า บ่ได้ใส่ซุมื้อดอก
ก็ถือว่าถ้าอยู่บ้านเราก็ใส่เป็นปกติ
เออ
แต่ว่า พอเป็นเด็กรุ่นใหม่หรือว่าเป็นรุ่นพวกหนู นี่ก็จะใส่เป็นตาม
ไปตามสมัยเขาล่ะล่ะลูกอืมแบบซุมื้อนี้เขานิยมผ้าซิ่นตีนแดงกันเด้
ค่ะ ค่ะ
เด็กน้อยรุ่นใหม่เขาก็นิยมกันเขารณรงค์ให้ใส่ซิ่นตีนแดงผ้าตีนแดงกัน
เหมือนว่าให้กลับมา ใส่รักเพิ่นหยังรักษาวัฒนธรรมแบบนี้
เออ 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 อันมันแหละแบบจั่งใดล่ะรณรงค์อันของพื้นบ้านแต่เก่าแต่ก่อนแต่พ่อแต่แม่พู้นล่ะ
อืม
สมัยซุมื้อนี้มัน มันมันมันฮิตกางเกงกันหลายก็เลยอยากรณรงค์นุ่งผ้าถุงนุ่งผ้าซิ่นไปจั่งซั้นล่ะลูก
ค่ะ
อืม
ยายยายใส่ผ้าถุงนี่เขาเอิ้นไอ้ผ้าถุงเขาเอิ้นผ้าถุงอิหยัง
เขาเรียกว่าผ้าถุงตีนแดง
อืม
ผ้าตีนแดง
ใส่แบบว่าเป็นชีปกติเป็นชีวิตประจำวันเลย
ใช่ยายประจำเป็นชีวิตประจำวันทุกมื้อ
อืม ไปใดก็ใส่
ไปใส่ก็ใส่ไปวัดก็ใส่อยู่บ้านก็ใส่
บ่ อืมใส่มาตั้งแต่น้อยหรือว่ามาใส่ตอนนี้
ใส่มาตั้งแต่น้อยก็ใส่ผ้าถุงคือกัน
แล้วยายบ่อยากใส่อั่น กางเกงบ่มันบ่สะดวก
บ่สะดวกยายก็เคยใส่ยายก็บ่ชำนาญ
อืม แล้วอายุ คนที่เขาอายุส่ำยายนี่เขาใส่บ่ผ้าถุง
บางคนเขาก็ใส่บางคนเขาก็บ่ใส่
ผ้าภูอัคนีเกิดจากภูมิปัญญาชาวบ้านที่ได้นำวัตถุดิบจากธรรมชาติที่หาได้ในท้องถิ่นมาประยุกต์ใช้ โดยเป็นกรรมวิธีในการย้อมสีผ้าให้ออกมามีสีสวยงามอย่างมีเอกลักษณ์ ด้วยการนำผ้าฝ้าย ผ้าไหม ไปย้อมกับดินภูเขาไฟ หนึ่งในวัตถุดิบสำคัญที่หาได้ไม่ยาก เพราะหมู่บ้านเจริญสุขนั้นตั้งอยู่ใกล้กับเขาพรั่งคาน ซึ่งดินบริเวณนี้จึงอุดมด้วยแร่ธาตุจากลาวาภูเขาไฟที่ปะทุออกมาในอดีต ซึ่งนอกจากนี้ยังเป็น ประโยชน์ในการเพาะปลูกแล้ว ชาวบ้านเจริญสุขยังคิดค้นวิธีการนำดินเหล่านี้มาย้อมผ้าอีกด้วย การฟ้อนรำของคนในหมู่บ้านเจริญสุข เป็นการแสดงออกถึงวัฒนธรรมและขนบประเพณีของชาวบ้าน ซึ่งมีลักษณะเฉพาะ ทั้งการแต่งกาย จังหวะและลีลาท่าทางการฟ้อนรำ เพลงและดนตรีที่ใช้ประกอบ จึงนับเป็นศิลปะและวัฒนธรรมของชาวบ้านเจริญสุข